สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง mid lane กันฮะเกมนี้เป็น Taliyah mid lane เจอกับไซรัสที่ mid lane ฮะ Taliyah ฮะเจอกับไซรัสอืมก็ชนชนกันได้นะไซรัสเนี่ยผมว่าก็น่าจะสู้กับ Taliyah ได้ดีฮะและเกมนี้ออกเป็น Doran Shield มาด้วยฮะเพราะนั้นการ poke การแซวได้สบายๆเลยให้เห็นว่า Taliyah ใช้ skill ไปแล้วฮะไซรัสกด E เข้ามาแซวใส่ Taliyah ฮะ Taliyah เกมนี้เอาเป็นคอนมาด้วยนะว้าว น่าสนใจฮะช่วงต้นฮะก็เป็น Taliyah ฮะที่ได้ดันเลนเข้าไปก่อนฮะแต่ว่าก็ต้องระวังนะเพราะว่า jungle เป็นเฮคาริมฮะสามารถเข้าถึงตัว Taliyah ได้แบบง่ายดายเลยฮะ spam skill ไปฮะพยายามที่จะดัน wave ให้เข้านะอืมอาจจะรีบดัน wave แล้วก็รีบกลับบ้านไปซื้อ tear ก็เป็นไปได้ฮะไซรัสก็หาจังหวะเข้ามาแซวใส่ Taliyah รัวๆเลยฮะ อืม Taliyah ตบหลัง minion แล้วก็ปา skill ใส่ฮะ วอร์ดฝั่งข้างล่างไปฮะเพราะนั้นเฮคาริมอาจจะโผล่มาฝั่งข้างบนได้ฮะแล้วไซรัสฮะโซโดน Taliyah พร้อมกับแฟดเข้ามา hook วงในฮะ solo kill ไปแบบง่ายดายฮะอืมเบอร์ไซรัสนี่เขาก็เล่นจังหวะได้ดีนะ Taliyah พยายามแบบ spam skill เพื่อจะดัน wave อะไซรัสเห็นว่าเสีย skill ไปแล้วก็เข้ามาบวกตลอด สามสี่ รอบแล้วจนรอบนี้ทำสำเร็จฮะ solo kill ได้ Taliyah กลับบ้านไปไม่ได้ tear มานะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องอยู่เหมือนกันส่วน top lane นะครับเป็นวอลวิกเจอกับฟิโอล่าฮะแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าใครเป็น main วอลวิกเนี่ยก็น่าจะเล่นได้นะแต่ว่าตัวมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะเออมันมันในเลนมันเก่งจริงแต่ว่าใน fight มันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นฮะ ส่วน jungle นะเป็นรีซินเจอกับเฮคาริมมาคู่นี้ก็พบเจอกันได้บ่อยนะสามารถเอามาเจอกันได้นะ bot lane เป็นอาริสตา มิดฟอร์จูนเจอกับเรลคาทาทาแล้ว bot lane มิดฟอร์จูนกด cleanse ดีมากๆฮะเฮคาริมเข้ามาถีบใส่มิดฟอร์จูนแล้วต้องอดไปก่อนฮะแต่ว่ามีอาริสตาฮะ knock up ใส่ไปพร้อมกับรีซินแปด Sonic Wave แต่ว่าโดนเร็วแทนนะมิดฟอร์จูนนี่ตีฟรีไม่หยุดฮะเร็ว knock up ใส่รีซินไปรีซินยังพิ้วอยู่แล้วกด E ฆ่าคาทัดมาได้ฮะ ว้าว โดนเลยนะแล้วมีซาร่าถ้าลงมาที่ bot lane นะ ไม่น่าไหวนะ ตายด้วยหรือเปล่า โอ้เสียแฟลชไปแล้วด้วยฮะโดนรีซินแปด Sonic Wave แล้วก็เรียบร้อยอ่ะอู้ น่าเสียดายครับเมื่อกี้นี้ สามสาม ที่ bot lane แต่ว่าฝั่งสีฟ้านี่คือไร้ทางต่อต้านเลยฮะไซรัสฮะสูตรเดิมว่าเห็นว่า Taliyah เสีย skill ไปแล้วก็เข้ามาคุบวงในฮะแต่ว่าโดนป้อมตีฟรีไปหนึ่งทีนะเลเวลห้าเท่ากันนะบีเรลคาทานะ กำลังขึ้นมา gank ที่ mid lane ฮะเร็วเฮกแฟตมากระโดดใส่ไปพร้อมกับ stun ใส่ Taliyah คาทัดกดจุดใส่ไม่หยุดแล้วไซรัสอีโดนอีกแล้วฮะ ว้าว ดัน wave ที่เลนล่างเสร็จนะเดินมาที่เลนกลางฮะสวยงามมากๆสำหรับ bot lane ฮะ มา fight มังกรกันฮะ ลีซินตอนนี้เป็นตัวแบกของทีมฝั่งสีแดงฮะตัดใจเข้าไปคุกวงในโดนไซรัสอีใส่แล้วเฮคาริมกด ulti ถีบลีซินกลับมาแล้วฆ่าลีซินไปได้ฮะชิบหายแล้วฝั่งสีแดงอลิสตาพยายามวิ่งหนีฮะไดย่า knock up ช่วยชีวิตอลิสตาไว้ฮะ น่าจะต้องเสียฮะสำหรับอู้ไซรัส ว้าว E ขึ้นมาแล้วตีบัตคนเด้งอลิสตากลับลงมาฮะส่วน Taliyah กด ulti หนีเฮคาริมไป แล้วเฮคาริมผมไม่ใช่เฮคาริมมาเป็นเร็วอะม้าเหมือนกันนะ ulti คาทัดลอยมา Taliyah บึ้มไปฮะ เบอร์ เป็นลีซินนะที่แปด Sonic Wave โดนใส่ใส่ลานแล้วกดเข้าไปเลยครับพอจังหวะเข้าไปเจอกับเฮคาริมฮะยืนจ้าเอ๋อยู่เรียบร้อยเลยแล้วเขาเป็นตัวแบกของทีมฝั่งสีแดงด้วยฮะ พอพี่ใหญ่ตายไปเนี่ย เพื่อนๆก็หน้าจีนนะ แตกพ่ายกันหมดเลย Taliyah ตอนนี้ ศูนย์สาม ฮะเดินขึ้นมาที่ top lane เจอกับเฮคาริมไปปาหินไปดอกแล้วประมาณ ยี่สิบพาแล้วเร็ว stun โดนไปสองตัวสวยงามจะจัดนะไซรัสกด E ไปลีซินหลบมาได้ฮะ อู้อินเซกโดนไปสองตัวสวยงามจะจัดอะว้าว แลกกับชีวิตตัวเองฮะแต่ว่าเฮคาริมเลือดค่อนข้าง low แล้ววอลวิกตันใจแฟดไปกาดใส่เฮคาริมแล้วก็เฮคาริมมาได้ฮะได้ shutdown มา อู้ลีซินนะ แปลกมากๆอะ damage น้อยมากนะสำหรับ Taliyah ฮะเห็นไหมเมื่อกี้นี้ปาหินใส่เฮคาริมแบบไม่เข้าเลยเออมันต้องรอแบบชิ้นแรกก่อนนะชิ้นแรกแบบส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นหน้ากากใช่ไหม เอามาแบบว่า damage เผาไหม้ฮะ อืมตัวเขา damage น้อยแต่ว่า skill E สกิล W เนี่ยมันดีมากฮะแล้วก็ ulti เร็วฮะอู้ passive ขึ้นพอดีฮะจะรอดหรือเปล่า knock up ไปไม่โดนไม่น่ารอดนะอลิสตาพยายามมาช่วยฮะ knock up ใส่สลัดไปเฮคาริมก็มาฮะมิฟอร์จูนก็มาเอามาลองกันหน่อยฮะ ตันใส่มิฟอร์จูนไปแล้วแบบเร็ว โว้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  เบานะเบานะ โอ้เร็ว พิ้วว่ะหลายรอบนะเขาทำพิ้วจัดเลย คือ skill Q ของ Taliyah เนี่ยมันเบาก็จริงนะแต่ว่ามันสแปมได้รัวๆด้วยเลย <laughs> อู้เร็ว knock up ใส่คาทัสไปคมจะจัดเลยฮะแล้วได้ exhaust ของคาทัสมาด้วยฮะ ในจังหวะที่มังกรกำลังจะเกิดฮะจับคาทัสได้ก่อนว้าว เขาเรียกว่าที่เผลอไม่นี่ ทีมฝั่งสีฟ้าฮะตัดใจมาเปิดมังกรนะส่วนทีมฝั่งสีแดงก็น่าจะปล่อยฮะเห็นว่าเป็นมังกรลมฮะไม่ได้อยากจะได้ขนาดนั้นฮะ Taliyah สแปมก้อนหินใส่ไซรัสรัวๆฮะตอนนี้คาทาเทียเต็มแล้วฮะโอ้ติดคอนไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ knock up ใส่ไซรัสไปแต่ว่ามีเฮคาริมมาทางด้านหลังแล้วแฟลตหลบ knock up ของเฮคาริมไปได้ฮะสวยงาม โอ้ไซรัสอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อน เออ โอ้โว้โว้โว้ ลีซินเตะเร็วช่วยชีวิตของ Taliyah ไปฮะเร็ว stun โดนไปสองตัวลีซินแปด Sonic Wave โดนเร็วไปฮะ เข้าไปก็ต้องระวังอู้ แต่ละดอนหลบ คิวของลีซินมาได้ฮะ Taliyah knock up คาทัสเข้าไปในป้อมแต่ว่าคาทัสเลือดเหลือหนึ่งฮะ ลีซินพยายามหลบซ้ายหลบขวาแล้วแปะ Sonic Wave โดนเข้าไปคุ้มวงในใส่ไซรัสสวยงามมากๆฮะริสตามาเติมเพิ่มเฮคาริเปียโดนไปสองตัวฮะคาทัสไล่จุดไม่หยุดฮะแต่ว่ามันจะจุดไม่โดนหรือเปล่าเบาเหลือเกินนะมีหมาจุ๊บเหม่งมาเฉยเลย คาทัสกด ulti บึ้มไปฮะลีซินโดนป้อมตี ว้าว เชิงหนาเตอะเลยครับเมื่อกี้นี้สำหรับลีซินนะ คิวเข้าไปนะคือเขาเคยโดนตรงนี้แล้วไง คิวเข้าไปแล้วโดนไซรัสอีสวนมา รอบนี้เขาแบบ safeguard หลบเลยฮะแล้วแบบยื้อๆได้อีกพักหนึ่งเลยนะ เออแต่ว่าเมื่อกี้ต้องชม Taliyah Taliyah เล่นแบบ space ได้ดีมากเลย นึกออกปะทำคาทัดเลื่อน low อ่ะ คือเขาจะตายอยู่แล้วแต่ว่าผลักคาทัดเข้าไปในป้อมก่อนแล้วทำให้คาทัดเลื่อน low อ่ะ fight ก็เลยแบบง่ายขึ้นเยอะเลยฮะไซรัส teleport มาทางด้านหลังมิดฟอร์จูนได้ป้อมไปฮะ ว้าว ใส่แฟดของมิดฟอร์จูนมาฮะโอเคไม่แย่ เดินมาจับคาทัดที่ mid lane นะไม่น่าจะยากอะไรนะแล้วแปดสวิกเวฟโดนคาทัดไปฮะคาทัดกดแฟดไปโดนด้วยฮะตัดใจกดเอ็กซอแล้วสวนใส่เลยฮะส่วนฝั่งสีฟ้าก็ไม่น้อยนะฮะจะลงไปจับจุ๊บเหม่งอะแต่ว่าจุ๊บเหม่งพิวอะ ยี่สิบนาทีฮะราคาเกิดที่ top lane นะฝั่งสีฟ้าทยอยทยอยกันมานะฮะ ดู map กันสักนิดนึงฮะยังไม่มีวอร์ดกลางน้ำเลยนะสำหรับฝั่งสีฟ้าฮะ มีแค่ในหลุมมาตรคารนะ ส่วนทีมฝั่งสีแดงนี่ได้เปรียบตรงที่ว่าป้อมกลางได้ดันนะ แล้ว object เกิดทั้งมังกรทั้งอาคารนะอาจจะต้องเลือกเล่นนะผมว่าฝั่งสีฟ้าอาจจะอยากได้มังกรมากกว่าอาคารนะ อืมแต่ว่าก็ไม่ได้อยากปล่อยอะแต่อยากได้มังกรมากกว่าน่าจะเป็นอารมณ์นั้นปะ เพราะว่าเขามังกรมาสองตัวแล้วอะถ้าได้ตัวสามก็สบายๆเลย คือทีมฝั่งสีแดงก็เหมือนกันนะก็คืออยากได้อาคารแต่ก็ไม่อยากปล่อยมังกรอะ อืมโหเร็วฮะตัดใจเข้าบอกวงในใส่มิดฟอร์จูนแล้วไซรัสอีโดนมิดฟอร์จูนไปมิดฟอร์จูนแตกพ่ายไปฮะไทย่ามาถึงช้าไปนิดนึงอะเลยซินเตะเฮกาลิมเข้ามาในป้อมมาโอ้ แล้ววิ่งหน้าตั้งกลับบ้านไปฮะไซรัสเข้ามาวงในมี ulti ของอลิสตาแล้วเปรี้ยวซ่าจะจัดอะไทย่าปาหินใส่ไซรัสรัวๆแล้วไซรัสแฟดเข้าไปต่อยอลิสตาไซรัสตายอะ ลีซินตรงนี้ทัดกับฟิโอล่า หายแล้ว เป็นเร็วฮะม้าเหล็กของเรานะกระโดดเข้ามาฮุกวงในใส่มิดฟอร์จูนเลยฮะ ผมว่าเขาน่าจะนับแฟดของมิดฟอร์จูนไว้แล้วนะเมื่อกี้นี้ คือแบบ เล่นดีจัดๆอะ ยังไงดีล่ะ ติดคอนละอ่ะมาดิมาดิ โอ้หายละเฮียริม เสียราคาอะไรดีอย่างเงี้ย เบอร์ มา นัวกันแล้วแต่ว่าเกมนี้ไม่ค่อยเห็น Taliyah ใช้ ulti เลยครับคาทาได้ยืนกลางวงอยากจะตายมากๆครับแล้วตายเป็นที่เรียบร้อยครับมีฟอร์จูนสาด ulti ใส่ไปคาทัดกด ulti บึ้มมาตรงนี้นัวมากครับมองอะไรไม่เห็นเลยฮะ อ่าลิซินได้อาคารไปเฮคาริมเข้ามาคุกวงในตามต่อฮะแล้วกด ulti ใส่มิดฟอร์จูนไปแต่มันจะเลยป้ายไปหน่อยนะชิบหายละ อุ้ย เร็ว knock up เร็วกระโดดแล้วอลิสตาชนกลับเหรอ โอ้มาก่อน อืมแต่ว่าเกมนี้ฟิโอล่าสเปซอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปิดพุทไม่ได้ ยามา ว้าว การ teleport มาทางของฟิโอล่าเห็นว่าวอลวิกเลื่อน low แล้วกด ulti เข้าไปคุกวงในโดนมิสฟอร์จูนไปเต็มๆแต่ว่ามิสฟอร์จูนยิงกลับหน้าหงายเลยครับพี่เร็วเข้ามาคุกวงในแล้ว ulti ของคาทัสกำลังมาไอ้ยานี่เล่นดียันศาสตร์นะยืนข้าง carry ตลอดเวลานะ อือหือ สองสอง มาฮะมายืนดักกันฮะอาริสตา knock up ใส่เร็วไปเร็วโดน Taliyah knock up ตามต่อเรียบร้อยเลยฮะ support ตัวเปิดของทีมอะ นิ่งไปแล้วฮะ โอ้โหคาทัสนี่เขาชอบนะชอบโดน Taliyah knock up นะ ประมาณ สามสี่ รอบนะที่โดน knock up แล้วตาย กด ulti ไปฮะ knock up ไม่โดนฮะ เปิดบาลอนกันต่อครับสำหรับฝั่งสีแดงฮะอ๋อน่าเสียดายนะ เกมกำลังมาแบบว่าสูสีดูดีเลยฮะ แต่ว่า พี่แฮกริมไปตายที่เลนกลางแล้วบ้าเข้ามาแล้วฮะ ดูดมาวิ่งเข้ามา โอ้นี่ฮะ ไม่มีภาพแล้วฮะที่จะพลิกไฟนะสำหรับฝั่งสีฟ้าฮะ คือถ้าจะพลิกไฟได้จริงๆก็ต้องรอคาทาได้หมวกแดงอะซึ่งมันแทบไม่มีโอกาสได้แล้วว่าเกมมันน่าจะจบก่อนอะ ได้ ulti ของมิดฟอร์จูนมาฮะสาดใส่เคลียร์ wave ไปสำหรับไซร่าฮะอลิสตา knock up ใส่เฮคาริมไปแล้วรีซินเข้าไป insec ใส่เฮคาริมพร้อมกับแผล Sonic Wave ทิ้งไว้อะ วอลวิกเข้ามาเกาหัวให้พี่ไซร่านะฮะคาทัชกด ulti บึ้มไปพี่เลวพยายามจะกันป้อมให้ได้ที่สุดอะ เนี่ย โอ้ จี จี เป็นที่เรียบร้อยเกมนี้สนุกมากนะเออสนุกมากเราก็ได้เห็นแบบจังหวะพิวๆของแต่ละคนจังหวะพ่ายจังหวะทำแบกมีครบเลยฮะ อืมแต่ว่าน่าเสียดายจริงๆเลนกลาง เฮคาริมไป โยนเออ โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ